สวัสดีครับวันนี้ตระกูลตอฟาร์มจะมาทำการ รีวิวการทำมันหมักยีสต์สูตรเฉพาะของตระกูลตอฟาร์ม มันหมักยีสต์ของเราจะมีความพิเศษคือเราจะ เพิ่มสีและก็โปรตีนในตัว เปลือกมันล้างหมักยีสต์1ตันเราจะใช้ส่วนผสมดังนี้นะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู น้ำตาลทรายนี่จะเป็นน้ำตาลทรายแดงสำหรับปลูกยีสต์เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนี่4 กิโลกรัม แล้วก็เราจะมี ตัวนี้นะครับทรีมิกตัวนี้2 กิโลถุงนี้ก็คือครึ่งกิโลทรีมิกตัวนี้จะให้สีแดงแล้วก็กลิ่นที่หอมมากเป็นโปรตีน สำเร็จรูปที่ว่า มีค่าวิตามิน A B3 E วิตามิน K วิตามิน C วิตามิน B2 B6 รวมอยู่ในนี้เสร็จสรรพนะครับมันเอาไว้ใช้สำหรับ แทนแร่ธาตุหรือว่าโปรตีนชนิดต่างๆที่เราไม่มี กลิ่น ใช้เฮโรบอยนะครับเฮโรบอย กล้วยหอมจะดีที่สุดนะครับกลิ่นกล้วยหอมแต่ว่าเราต้องการให้มันเป็นสีแดงอันนี้เราใช้ กลิ่นสละนะครับเป็นกลิ่นสละเพราะว่าเราต้องการที่จะให้มันมีสีแดง ยีสต์นะครับยีสต์เราไปแจ้งกับร้านขาย เบเกอรี่ได้เลยว่าเราจะเอายีสต์มาหมัก ทำมันหมักยีสต์เดี๋ยวทางร้านเบเกอรี่เขาจะจัดให้เราเพราะว่าเขา ชาวบ้านไปซื้อเยอะเขาก็เลยจะรู้ว่าเขาควรจะขายตัวไหนให้ชาวบ้านซึ่งยีสต์ถุงนี้ก็แค่100 บาทนะครับ ความหวานแทนน้ำตาลก็คือดีน้ำตาลนะครับดีน้ำตาล 100% นี่ เราใช้6 ขวดต่อมัน1 ตันมันจะดีมากเพราะว่าเราจะลดต้นทุนได้เยอะมากเลยครับลดน้ำตาลลดความหวานอะไรต่างๆได้เยอะมากมันแทนความหวานได้สูงมาก ไมโซโลนถ้าเกิดเราจะใช้เลี้ยงหมูท้องเราจะใช้แทน ปุ๋ยยูเรียสูตรของตระกูลตอฟาร์มเราจะมี2สูตรคือสูตรใส่ยูเรียกับไม่ใส่ยูเรียใส่ยูเรียเลี้ยง หมูขุนไม่ใส่ยูเรียเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการจะซื้อสั่งพิเศษได้นะครับว่าจะใส่หรือไม่ใส่ยูเรีย แล้วก็ อันนี้คือดีน้ำตาลครับดีน้ำกากน้ำตาลกากน้ำตาลนี่จะสำคัญมากเพราะว่า กลิ่นเขาจะหอมมากแล้วก็ ราคาเขาไม่แพง1 ตัน เราให้สารให้ความหวานเยอะมากใน ตระกูลตอฟาร์มเพื่อที่จะเอาไป ทดแทน มันเปลี่ยนมันเป็นน้ำตาลเวลาเราต้มน้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นพลังงาน มันจะทำให้หมูของเราโตไวแข็งแรง แล้วก็กินอาหารเก่ง คอนเซ็ปต์ของเราก็คือ สีสวย กลิ่นหอมโปรตีนสูง เพราะว่า และอันนี้ก็คือ ยูเรียนะครับ 4600 ยูเรียนี่ถุงละ20 บาทต่อ1กิโล เราจะใช้เฉพาะให้หมูขุนเท่านั้น ถ้าเป็นหมู แม่พันธุ์เราจะไม่ให้ปุ๋ยยูเรีย เพราะว่ามันจะมีผลต่อระบบการสืบพันธุ์ของแม่หมู อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเตรียมน้ำหมักนะครับผม น้ำหมักก็คือเราจะปลูกยีสต์แล้วก็เติมน้ำตาลเข้าไปก่อน เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาจะ ให้ เป็นอาหารของยีสต์นะครับผม เสร็จแล้วเราก็เติม ยีสต์ลงไป ยีสต์2ถุง อันนี้ครึ่งโลนะครับ ยีสต์2ถุงก็คือ1กิโล เราจะเติมลงไปในน้ำตาลเพื่อที่จะ ให้ เขาเริ่มมีปฏิกิริยา เสร็จแล้วเราก็คนนะครับผมคนให้เกิดฟอง คนจนกว่ายีสต์จะละลายจนหมดน้ำตาลจะละลาย แล้วก็ตีให้เกิดฟอง เมื่อเราเกิดฟองแล้วเราค่อยมาเติมส่วนผสมต่างๆ เช่น พรีมิก กลิ่นกล้วยหอม โปรตีนและธาตุต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับผม ตอนนี้เราตีให้แตกก่อนแล้วก็รอให้เขา เกิดฟองเกิดปฏิกิริยาของเขาก่อนจนฟองขึ้นนะครับ เมื่อยีสต์แตกตัวได้ที่แล้วเราก็จะทำการเติมพรีมิกลงไปนะครับผม นี่อย่างนี้นะครับผมนี่เราจะเติมพรีมิกลงไปพรีมิกที่เราเติมนี่ก็คือ4ถุงหรือ2กิโลกรัม เพื่อที่จะ เป็นการเพิ่มโปรตีนกลิ่นหอมสีสวยโปรตีนสูงนะครับ อันนี้เราก็เติมน้ำแดงเฮลูบอยเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มกลิ่นหอมตัวนี้จะมีกลิ่นหอมมากนะครับผมแล้วก็ให้รสชาติหวานเข้าไปในตัวด้วย ที่เลือกใช้เฮลูบอยเพราะว่ากลิ่นกล้วยหอม1ขวดที่บ้านเราราคา150 บาทแพงมากจริงๆต้องซื้อมาจากร้านขายส่งเขาจะขายแค่ขวดละ90 บาทคือครึ่งกิโล เติมกากน้ำตาลลงไป1ตันเราจะใช้กากน้ำตาลโดยประมาณคือ10 ลิตร นะครับกากน้ำตาลต้องใช้ถึง10 ลิตรเพื่อที่จะเพิ่มความหวาน ถังนี้300 ลิตรซื้อมา80 บาทจะใช้ได้3ตันนะครับ เมื่อเราทำการปล่อยให้ยีสต์เพาะเชื้อแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาการแตกตัวคือยีสต์กำลังกินน้ำตาล เนี่ยครับดูว่ายีสต์กำลังแตกตัวมันเป็นยังไง ดูการแตกตัวของเขานะครับยิบยับยิบยับนี่คือการแตกตัวการทำงานอย่างเต็มที่ของยีสต์นะครับผมสูตรตระกูลตอฟาร์มปรับปรุงสูตรเองนะครับผมอ้างอิงมาจาก ปรับปรุงสูตรมาจากไอ้ที่เขาพัฒนามาแล้วนะครับเราเอามาต่อยอดของเราไม่ได้มีการ นี่ใครทางนั้นนะครับผม เมื่อได้ที่แล้วเราก็เติม ที่เราผสมไว้แล้วนะครับตัวนี้เป็น สารให้ความหวานนะครับเราเติมน้ำไว้แล้วเราก็เทลงไปอย่างนี้เลยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ15 นาทีให้เขากัดกินต่อนะครับผมเป็นอันเสร็จการขั้นตอนการเตรียมน้ำนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ ตัก น้ำหมักที่เราหมักไว้ เทราดลงไปในถุงที่เราเตรียมไว้นะครับผม เมื่อราดเสร็จแล้ว เราก็ ปิดฝา นับถอยหลังไป 15 วัน มันหมักยีสต์จะได้โปรตีนประมาณ 16-18% อันนี้คือสูตรของตระกูลต.ฟาร์มนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ปรับปรุงสูตรเองจาก YouTube จากอาจารย์สำนักต่างๆ อันนี้เราทำ ใช้ในฟาร์มของเราเองนะครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำแข่งขันกับใคร เพียงแต่ว่าเราทำประมาณนี้แล้วหมูของเรากินดีโตไว คอนเซ็ปต์ของเราก็คือ สีสวยกลิ่นหอมโปรตีนสูง ฝากด้วยนะครับ ตั้มตระกูลต.ฟาร์มครับ